สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกับช่องรีวิวอาการเสียเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ทริปวันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับ ก็ยังอยู่ในโหมดอะไหล่เครื่องปั่นนะครับ ตัวนี้เป็นฐานของ เครื่องโถปั่นนะครับ เป็นฐานของโถปั่นนะครับ ตัวนี้ใช้กับยี่ห้อชาร์ปนะครับ ใช้กับยี่ห้อชาร์ปนะครับผม มาแบบนี้เลยไม่มีใบมีดนะครับ ตัวนี้มาเป็นโถเปล่าๆนะครับ ตัวนี้นะครับขนาดอยู่ที่นะครับรูในนะครับรูในก็คือรูของบูทหกมิลนะครับ รูของบูทหกมิลนะครับแล้วก็ ความหนาสิบเอ็ดมิลนะครับ ความหนา ขออภัยนะครับความหนาความหนา 51 มิลนะครับขออภัยครับความหนา 51 มิลนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางข้างใต้นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางรอบนอกถึงรอบนอกอยู่ที่หนึ่งร้อยสามมิลนะครับหนึ่งร้อยสามมิลนะครับหนึ่งร้อยสามมิลนะครับก็รูในรูในรูใน มิลนะครับก็ ตัวนี้นะครับราคา อันละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าจัดส่งหกสิบบาทนะครับ ใช้กับชาร์ปนะครับหลักๆหรือว่ายี่ห้ออื่นที่ขนาดเท่ากันก็ใช้กันได้นะครับ สนใจก็ทักแชทสอบถามนะครับผมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ สี่ สาม หนึ่ง สอง สอง เก้า สอง หนึ่ง นะครับ หรือเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก หนึ่ง เก้า สี่ ห้า ห้า นะครับผมตัวนี้ก็สินค้าเพิ่งเข้ามา สดสดร้อนๆนะครับก็ ย้ำนะครับตัวนี้เป็นฐานอของโถปั่นชาร์ปนะครับอันละร้อยสี่ อันละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าจัดส่งหกสิบบาทนะครับก็สนใจทักแชท สอบถาม กันได้เลยนะครับย้ำนะครับที่ ไลน์ ไอ ดี สี่ สาม หนึ่ง สอง สอง เก้า สอง หนึ่ง นะครับหรือเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก หนึ่ง เก้า สี่ ห้า ห้า นะครับโอเคนะครับผมทริปนี้นะครับผมทริปรีวิวนะครับ ฐานของโถปั่นชาร์ปนะครับก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณครับ